สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มีแฟนเพจคอมเมนต์ถามเข้ามาว่า วิธีคัวปลาเฮ็ดปลาส้มนี่คัวจั่งใด วิธีล้างล้างจั่งใด เดี๋ยวแอดมินสิให้ยายเฮ็ดให้เบิ่งเด้อจ้า นี่วิธีลาวคัวเฮ็ดจั่งซี้ล่ะจ้า แหกปากมันพร้อมเด้อพี่น้อง
แหกปากมันสุด
โอ้ย มีไข่พร้อมนะ ขีดหลัง ขีดหลังจั่งซี้เด้อจ้านี่ วิธียายนิ่งเฮ็ดเด้อจ้า ว่าคนอื่นเฮ็ด เฮ็ดคือยายบ่ บัดเฮาก็ทุบ ทุบให้มันแบนๆ แหมพี่น้อง แล้วก็ไปแช่น้ำ แช่น้ำ อันนี้น้ำข้าวหม่าเด้อจ้า น้ำขาวๆ นี่ น้ำข้าวหม่าที่เฮา น้ำซาวข้าวเฮานั่นแหม เฮาก็เทใส่กะละมังไว้ แล้วก็ไปแช่ไว้ แช่เพื่อให้มันโตแข็ง ให้โตปลามันแข็งแหมจ้า อันนี้คัว
นี่ ให้สุก
ตัดปากให้มันขาดพี่น้อง นั่นปากเรา แล้วก็เอาขี้เอาหยังออก แล้วก็แหกจ้ะ แหกให้กั้งขาด แหกสองเส้น ปลาในหนองเจ้าของเด้พี่น้องนี่ ตัวใหญ่อยู่ แล้วก็ทุบ แล้วก็ไปแช่จ้ะ เฮ็ดจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เฮ็ดไปจนแล้ว
ตัวนี้เอาวิธีมา
วิธีใด
แหก
แหกอีกวิธีหนึ่งบ่ นี่วิธีที่สองพี่น้อง แหกอีกแบบหนึ่ง ยายว่า โอ้
หั่นจั่งซี้ก็ได้
หั่นแบบนี้ก็ได้เด้อจ้า หั่นให้ก้างขาด แล้วก็ทุบคือเก่า
น้อง คัวเสร็จแล้วเด้อ นี่ยายสิพามาล้างปลา ไอ้ย่างแล้วกดหม่องอันหัวหม่องนี้มันออกนี่ เอานิ้วโป้งกด กดออก ให้เลือดมันออก บัดนี้ก็ขวด ขวดให้มันสะอาด นั่น ขาวชมพู
วิธีล้างปลาเด้อพี่น้อง เบิ่งไว้เด้อจ้า
กดตรงนี้นี่ กด เอาปูมือกด แล้วก็ขูดนี่ ขูด ขูดแอ้มันออก ขูดท้องมัน บัดนี้มันก็ขาวคลอนนั่น
กดล้างเลือดมันออกไหมพี่น้อง ล้างให้มันสะอาด มันจั่งสิบ่เน่า
นี่กดตรงหัวมันนี่
ทำตามได้เลยเด้อจ้า ทำแบบยายนี่ล่ะ เฮาเสร็จแล้วล้างเสร็จแล้วเฮาก็เอาไปใส่น้ำสะอาดอีกเทื่อนึง แล้วก็ไปล้าง
บาดล้างสามน้ำเด้อจ้ะนี่ ล้างอีกสามน้ำ
ล้างสามน้ำเด้อจ้า ล้างแบบนี้ แต่ว่าเฮากวดแบบนี้เทื่อเดียว แล้วบัดเฮาไปล้างน้ำสะอาดแบบนั้นสามเทื่อจ้า
นี่สะอาดดีแล้วนะ เห็นบ่พี่น้อง
กวดออกให้มันร่อนๆแบบนี้ละจ้า พี่น้องทำตามได้เลยเด้อจ้า แล้วก็ล้างแล้วเสร็จแล้วเรียบร้อยทุกอย่างก็เอาไปคั้นเป็นปลาส้มได้เลยเด้อจ้า ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า